อีกอันหนึ่งใช้สมาธิและปัญญาควบกัน เป็นวิธีที่สาม สมาธิและปัญญาควบกันนี้จะทำได้ ต้องมีเงื่อนไขมีคุณสมบัติที่เพียงพอ คุณสมบัติของคนที่จะใช้สมาธิกับปัญญาควบกันนะ อันที่หนึ่ง ต้องส่งสมาธิจนเป็นวสีชำนาญ วสีในสมาธิ มีสี่ลักษณะ ชำนาญในการเข้าสมาธินึกจะเข้าเมื่อไหร่ก็เข้าได้เลย ชำนาญในการทรงอยู่ในสมาธิไม่ใช่เข้าปุ๊บก็เด้งออกเข้าปุ๊บก็เด้งออกงั้นไม่เรียกว่าวสี เข้าได้เร็วแต่ว่าอยู่ไม่ได้นะ พวกเราหลายคนก็มีนะดูปุ๊บรวมปุ๊บแล้วก็เด้งออกมาเลย ต้องมีวสีในการทรงอยู่ในสมาธิ ต้องมีวสี นะ ในการเจริญปัญญาในสมาธิอันนี้เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวจะเล่า อีกอันหนึ่งก็มีวสีในการออกจากสมาธิ เห็นไหมการจะออกจากสมาธิ ก็ต้องมีความชำนาญนะ ถ้าจิตเรารวมเป็นสมาธิแล้วอยู่ๆพรวดพลาดออกมาเนี่ยปวดหัวเลย หัวแทบแตกเลยนะ ก็ต้องรู้จักออกจากสมาธิอย่างนิ่มนวล ถอยออกมาอย่างนิ่มนวล แต่ความนิ่มนวลของบางท่านนะท่านมีวสีสูงสุดยอดเลย ท่านเข้าปุ๊บนะ ไปทำงานในสมาธิเสร็จแล้วออกปั๊บได้เลย เข้าออกเข้าออกได้รวดเร็วที่สุดเลย ในบรรดาสาวกนะคนที่ทำได้ชำนาญที่สุด คือพระมหาโมคคัลลานะ พวกเราเคยได้ยินเรื่องพระโมคคัลลาที่พระพุทธเจ้า ให้ทรมานพญานาคไหม เคยได้ยินไหมในบทสวดพาหุงมีนะ ในบทสวดพาหุงก็มี มันมีพญานาคมิจฉาทิฏฐิตัวหนึ่ง เขาคิดว่าเขาเก่งมากเลยนะ ไม่มีใครสู้เขาได้อะฤทธิ์เขามาก พ่นควันก็ได้พ่นไฟก็ได้ ทำอะไรได้สารพัดเลย ก็เกิดพระพุทธเจ้าท่านสงสารนะมันเป็นมิจฉาทิฏฐิรุนแรง ท่านก็อยากสงเคราะห์ ท่านก็พาพวกพระ ไปดวลกับพญานาค ก็เกิดท้าทายพญานาคเขาก็ท้าบอกเขาจะอ้าปากนะ ถ้าพระองค์ไหนพระพุทธเจ้าแน่จริงอ่ะ ให้เข้ามาในปากเขานะแล้วหนีออกมาให้ทันนะเขาจะงับเลย คิดดูนะงูมันงับเร็วขนาดไหนมันปุ๊บ งับเร็วนะ พวกพระก็อาสานะองค์นั้นก็อาสาองค์นี้ก็อาสา พระเจ้าไม่อนุญาต พระสารีบุตรก็อาสา พระเจ้าก็ไม่อนุญาต พระมหาโมคคัลลานะอาสาพระเจ้าอนุญาตนะแต่เตือน บอกนาคตัวนี้มีฤทธิ์มากต้องระวังนะ พระมหาโมคคัลลาบอกว่านาคตัวนี้สำหรับข้าพระองค์นะ นาคฝีมือขนาดนี้100 ตัวก็สู้ได้ นะ พวกเรา โดนงูกระปากกัดเนี่ยแทบตายเลย เข้าโรงพยาบาล เมื่อท่านไม่กลัว ท่านก็เข้าสมาธินะ ถอยออกมาจากสมาธิกำหนดจิตที่จะเข้าไปในปากพญานาค จิตรวมปุ๊บเข้าไปอยู่ในปากพญานาค ถอนจิตออกจากสมาธิ นะ เนี่ย แล้วก็เข้าสมาธิอีกทีออกจากปากพญานาค ช่วงที่เข้าออกเนี่ย พญานาคงับน่วนออกไปอยู่ข้างล่างแล้วทุกทีเลยนะ งับไม่ทัน อันนี้ท่านมีวสีใช่ไหมชำนาญในการเข้า แล้วเข้าไปแล้วก็อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็เข้า แล้วก็ออก ออกแล้วก็เข้าแล้วอธิษฐานนะ แล้วก็เข้าอีกแล้วก็ออกมาข้างนอก ชำนาญ พวกเรา ทำไม่ได้หรอกตายฟรี เนี่ยคนที่ชำนาญจริงๆนะเขาวสีของสมาธิเนี่ย ชำนาญในการเข้าชำนาญในการทรงอยู่ ชำนาญในการเจริญปัญญาหรือทำงานนะ ในสมาธิ แต่อันนั้นคนละอันกันนะ ของพระมหาโมคคัลลานี้หลวงพ่อพูดในแง่ที่ว่าท่านชำนาญในการเข้าออกในการอธิษฐานในการแสดงฤทธิ์ แต่ที่หลวงพ่อพูดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเจริญวิปัสสนาไม่มีฤทธิ์มีเดชหรอก เราจะเข้าไปเจริญปัญญาในฌานได้นะ เราต้องเข้าฌานได้ เข้าฌานไม่ได้ก็จบไปแล้วทำไม่ได้ เข้าฌานก็เป็นวสีนึกจะเข้าก็เข้าได้ นะเข้าแล้วก็ไม่ได้เด้งออกมาทันทีทรงอยู่ได้ แล้วก็ ออกได้ สมควรแก่เวลาที่จะออกจิตก็ถอนออกมา เวลาจิตทรงสมาธิแล้วจะถอนออกมาเนี่ย มันมีสองอย่างนะ อันหนึ่งจิตมันถอนเอง อีกอันหนึ่งอธิษฐานไว้ถึงเวลาขนาดนี้ให้ถอนอย่างเงี้ย แต่การถอนเนี่ยมีศิลปะนะ ออกมาแล้วไม่ปวดหัว นี่การเจริญปัญญาในสมาธินอกจากจะต้องมีวสีสี่อย่าง ในการทำฌานแล้ว ต้องดูจิตเก่ง เพราะเวลาทรงฌานเข้าไปเนี่ย เราไปเจริญวิปัสสนาเนี่ย เราดูความเกิดดับขององค์ฌานนะ อย่างรวมเข้าไปปุ๊บนะ จิตเรายังจับอยู่ที่ แสงสว่างที่ปฏิภาคนิมิตจิตจับอยู่ อันนี้เรียกว่าวิตก จิตเคล้าเคลียอยู่กับปฏิภาคนิมิตเรียกว่าวิจาร มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งเกิดขึ้น แล้วจิต มันเห็นนะ การที่จิตยังออกไป จับที่แสงไปเคล้าเคลียอยู่ที่แสงนี้ยังเป็นภาระของจิต จิตก็วาง แสงสว่างละวิตกละวิจารทวนกระแสเข้ามาที่จิต ก็เกิดเอโกที่ภาวะคือจิตผู้รู้ที่เข้มแข็งขึ้นมา จิตมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งเลยจิตมันเป็นผู้ดูเลยนะแข็งแรงผู้ดู ที่ผ่านฌานที่สองขึ้นไปแล้วเนี่ย ผู้รู้ตัวนี้จะแข็งแรงมากนะอยู่ได้เป็นวันๆเลย นะ แต่ผู้รู้ของเราอยู่ได้เป็นขณะขณะ หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ทีละขณะอันนั้นเป็นคณิกาสมาธินะ แต่ถ้า เข้าฌานไปถึงฌานที่สองนะผู้รู้ตัวนี้แข็งแรงมาก นะ แล้วเสร็จแล้วมันยังเห็นต่อนะว่าไอ้ปีตินะ ก็เป็นเครื่องเสียดแทงจิต จิตวางปีตินะจิตเข้าสู่ฌานที่สาม มีเอโกทิภาวะมีความเป็นหนึ่งคือเอกคตานะ แล้วก็ มีความสุข จิตรู้ความสุข แล้วสติปัญญาแก่กล้าขึ้นก็ยังเห็นอีก ความสุขก็เป็นภาระเป็นเครื่องเสียดแทง จิตวางความสุขเป็นอุเบกขา ขึ้นสู่ฌานที่สี่ นี่พอถึงฌานที่สี่แล้วบางคนนะ จิตวางรูปฌานรูปธรรมทั้งหลายทิ้งไปหมดเลย จิตจับเข้าไปในความว่าง อันนี้ขึ้น ฌานที่ห้าเป็นอรูปที่หนึ่งนะ จิตเข้าไปจับความว่าง นะ ไม่ใช่ไปจับแสงนะนี่จับว่าง พอจับความว่างแล้วก็ยังเห็นว่าเป็นภาระอีกจิตวางความว่างทวนกระแสเข้าหาตัวจิต เกิดจิตผู้รู้ซ้อนจิตผู้รู้ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอรูปที่สองเป็นฌานที่หก แล้วเสร็จแล้วก็ยังเห็นอีกนะการที่มาคอยรู้ผู้รู้อยู่เป็นภาระ ก็วางการรู้ผู้รู้ วางแสงสว่างที่ถูกรู้วางผู้รู้ วางทั้งหมดเลยไม่เอาอะไรสักอย่าง จิตไม่เอาอะไรสักอย่างนะ จิตเข้าสู่ฌานที่เจ็ด อารูปที่สาม เป็นฌานที่เจ็ด ฌานแปดนะมันมีรูปฌานสี่นะอารูปอีกสี่รวมเป็นแปด ตรงที่ไม่เอาอะไรเลยนะ เป็นอารูป ที่สี่ที่สามนะนั่นเลยเป็นฌานที่เจ็ด แล้วตรงนี้ สัญญามันอ่อนตัวลง มันจะเคลิ้มเลยเหลือความรู้สึกเบาบางแต่ไม่ขาดสตินะ ความรู้สึกบางเฉียบที่สุดเลย นะ แล้วตรงนี้ ก็ยังเดินวิปัสสนาได้ นะ มันเห็นความไหวตัว บางๆนะของจิตมันไหวตัวขึ้น แต่ไม่มีภาษาไม่รู้อะไร